สวัสดีค่ะ วันนี้ซีจะมาแนะนำวิธีการคัดลอกลิงค์เพจนะคะ เพื่อที่ เอาไว้ไปใส่ตามหน้าโปรไฟล์ในโซเชียลต่างๆนะคะ หรือเอาไว้ส่งให้เพื่อนนะคะ วิธีการเรามาที่ Facebook ของเรานะคะ เข้า Facebook ของเราแตะที่3ขีดด้านบนฝั่งขวานะคะ ไปที่เพจของเราค่ะที่ต้องการจะคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วพอเข้ามาหน้าเพจนะคะ มองด้านบนนะคะ สไลด์ไปทางซ้ายเรื่อยๆ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมแตะตรงนี้ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอคัดลอกลิงก์ไปยังเพจ แตะตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดตกลง ค่ะ อันนี้ก็คือเราคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราลองเอาไปวาง โซเชียลของเรานะคะ สมมติว่าเราจะไปวางใน IG นะคะ เข้า IG ของเรานะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเราค่ะ แตะตรงแก้ไขโปรไฟล์ แล้วก็มาที่ช่องเว็บไซต์นะคะ เราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อสักครู่นี้มาวางนะคะ กดค้างแล้วก็วาง ติ๊กถูกด้านบนค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองมาเช็คดูว่ามันสามารถลิงก์ไปที่หน้าเพจของเราได้จริงไหมนะคะ เราแตะดูค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้เองค่ะ วิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ หรือว่าถ้าใครมีวิธีอื่นๆก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ